สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเลื่อยยนต์เป็นเลื่อยยนต์เดชยศรุ่น 2500 นะครับ แต่ว่าเป็นตัวใหม่นะ เป็นตัวปีนี้ 2569 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ ห่อมาแบบโคตรหนาเลย ใครที่สั่งไปนี่ไว้ใจได้นะครับ เรื่องการห่อนะครับ แกะอย่างนาน อันนี้เป็นตัวรอบกล่องนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นเดชยศตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นปีนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาเปิดกล่องกันแวบ นี่เดี๋ยวมาดูของแถมด้วยนะ ปีใหม่นี่น่าจะแถมอะไรแปลกๆหลายๆอย่าง นี่ที่หยิบขึ้นมาอันแรกนี่คือมีที่ครอบบาร์นะครับ แล้วก็เป็นบาร์ 11.5 นิ้วนะครับ เป็นรุ่นเดชยศเลยนะ นี่ 11.5 นิ้ว เป็นหัวจักรอย่างนี้นะครับ นี่ 11.5 นิ้วนะครับ นี่ให้ดูรอบๆตัวบาร์นะครับ แล้วก็นี่มีพวกประจงประแจ มีพวกบงตะไบนะ แล้วก็มีกลวยน้ำมันนะครับ มีแว่นตานะครับ นี่เป็นสายคล้องสายสะพายนะครับ เอาไว้สะพายตัวเครื่องนะ มีถุงมือมาให้1คู่นะครับ นี่มีน้ำมัน 2T นะครับ นี่นะครับก็มีน้ำมัน 2T ไปให้ด้วยนะยี่ห้อนี้แจ๋วเลย แล้วก็นี่มีแกลลอนน้ำมันขนาดเล็กนะครับ เอาไว้ตวงน้ำมันเวลาใช้งานนะครับ ผมแนะนำใส่นี่ดีกว่านะครับ ไม่ต้องแบบว่าใส่ถังแบบ 4-5 ลิตร แล้วก็ไปผสมอย่างนั้นนะครับ ผมว่าอย่างนี้ดีกว่า work กว่านะครับ มีอะไรอีก นี่มีโซ่ แต่ที่เด็ดกว่านั้นมีโซ่ 2 อัน เป็นไงเล่า 2 เส้นนะครับผม ปกติเมื่อก่อนเนี่ยได้เส้นเดียวนะที่ผมซื้อไปใช้เนี่ย อันนี้ได้ 2 เส้นนะทำเป็นเล่นไปคุ้มนะครับ ในราคาเท่าเดิมนะครับ เป็นโซ่ 3/8P นะครับ นี่แจ๋วเลยเป็นไงเล่า มีอะไรกันแม่นี่คู่มือตัวนี้เราอ่านกันเป็นประจำนะครับยังมีอะไรกันไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็นี่เป็นตัวเลื่อยนะครับ เป็นสีส้มตัดกับสีเทานะครับทีแรกผมนึกว่าสีขาวนะ มันเป็นออกเทาๆนะครับ แล้วก็รุ่นหลังๆเนี่ยมันจะมีที่ห้อยสายสะพายด้วยนะ เวลาเราขึ้นต้นไม้นะครับ สายเขาก็แถมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม เป็นตัวมือจับบนนะ อันนี้ใช้สะดวกนะครับ เวลาเราตัดต้นไม้พวกต้นไม่ใหญ่มาก พวกไม้กระทงไม้กระถินนะตามข้างทางนะครับ ผมว่าใช้ตัวเล็กอย่างนี้ดีกว่า มันถือได้นานถือได้ยาวๆนะครับเนี่ยโอเคเลยแหละ แล้วก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยโคตรเยอะมีแว่นตาด้วยนะ มีถุงมือ ประเด็นสำคัญคือมีโซ่2เส้นโอ้คุ้มได้โซ่2เส้นผมก็ว่าคุ้มแล้ว มีน้ำมัน 2T ด้วย จะมีสักกี่เจ้าที่ให้น้ำมัน 2T นี่อุปกรณ์ก็ได้เต็มๆอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกัน เปิดดูไอ้ตัวนี้นะที่ครอบบาร์นะครับ แต่ผมยังไม่ประกอบยังไม่เลื่อยนะ เดี๋ยวก็ต้องรอคลิปหน้า นี่ ประมาณนี้ อันนี้ไปข้างในนะครับให้ดูรอบเครื่อง การใช้งานก็ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนเลื่อยเครื่องตัวใหญ่ๆนะครับอุปกรณ์ก็ยังอยู่ข้างในนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวโช้คนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ นี่ตรงนี้ เวลาเทน้ำมันใส่ก่อนใช้งานก็ปั๊มตรงนี้ก่อนนะ ปั๊มน้ำมันก่อนนะครับ สตาร์ทก็สตาร์ทตรงนี้นะครับ แต่มันเป็นเครื่องเล็กนะครับ มันไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ ใช้ดีนะครับผม ใครไม่เคยใช้ต้องลองใช้นะครับสำหรับเครื่องตัวเล็กๆตัวนี้นะ ผมเอาไว้ตัดพวกต้นกระทงต้นกระถินเนี่ยใช้ตัวนี้ใช้ดีแล้วก็แรงด้วยนะครับ แล้วก็มันไม่หนักด้วยนะ โอเคนะครับ ใครสนใจเลื่อยเครื่องมือจับบนตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อเดชยศนะครับ กดได้เลยนะครับ ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดช่วงนี้ไม่มีตะกร้าแสดงว่าทางร้านเขายังไม่ขึ้นตะกร้าให้นะครับ ก็ต้องรอนะครับ นี่ใครซื้อไปก็เป็นตัวใหม่อย่างนี้แล้วนะครับ สวยนะครับผม